อ่ะสวัสดีครับ โอ้โหผมช่างแฮกแบบสี่วันเมื่อกี้นอนเล่นคิดไปคิดมา เอะใจอย่างหนึ่ง เลยจะเอามาถามเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกอะไร เรือนไมล์หรือเรือนกิโล อ่าเอา เอาใครรู้ช่วยตอบผมหน่อย เออนั่งนอนเล่นอยู่เมื่อกี้คิดไปอ่ะ มันเป็นเรือนไมล์หรือเรือนกิโลอ่ะ ถ้าภาษา ตามหลักเขาจะเรียกว่า ม่านวัดความเร็ว เออ แต่ เกิดมาเนี่ยสามสิบเนี่ย เพิ่ง คิดเมื่อกี้เนี่ย ว่าสรุปเราต้องเรียก เรือนไมล์หรือ เรือน กิโลเมตรเนี่ยเนี่ยถ้า ถ้าบ้านเราเราถ้าบ้านเราเราจะใช้เป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่า